โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Legend 31 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ Thailand หรือว่า ID NFT Soda ของKORNSUSนะ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิว Ranger ตัวใหม่ล่าสุดของวงการเกม LINE Rangers ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวมาซิล แห่ง collabo Dungeon เมชิ แต่ว่าเป็น skin ชุดกบเว้ย Ranger ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถหาได้แบบฟรีๆนะ คือเราเนี่ยจะต้องทำการเติมแพ็ค 699 เท่านั้น เราถึงจะมีมันมาอยู่ในการครอบครอง และมีน้องทางบ้านหลายคนเนี่ยอยากจะจัดมันผมรู้ แต่ว่ากำลังรอผมรีวิวอยู่ ใช่แล้วครับในคลิปนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนโดนแล้วก็รีวิวให้กับทางบ้านได้ดูเอง จุดเด่นของ Ranger ตัวนี้เท่าที่ผมเห็นได้แบบชัดๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือเปล่า หรือว่าวงการเกม LINE Rangers ตั้งใจทำมา ร่าง 9 ดาวใช้แร่ธาตุ 650 แร่ คือมันถูกมากอะ่ะ มันเหมือนใช้แร่ธาตุกับ Ranger ตัว 6 ดาว แต่ว่าแบบคุณภาพมันเนี่ยเป็น 9 ดาวเลยนะ แล้วก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีทางพลาด Ranger คลาสนี้แน่นอนในราคารถไถแต่ได้ตัวแบบรถถัง โอเคครับ ผมเนี่ยขอทำการกดรับมัน แล้วก็ปั้น Ranger ตัวนี้มารีวิวให้ดูเลยละกันนะ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะได้เนี่ย เราจะได้รูปโปรไฟล์ก่อน รูปโปรไฟล์มาซิลแต่ว่าเป็นหน้าดำนะ แล้วก็ Ranger ตัวมาซิลร่าง 8 ดาวธรรมดา แล้วก็มาซิลคะแนนกบ 100 คือแม่งคุ้มค่าจัดๆอะได้ Ranger P100 มาในงบรถไถอะแล้วก็ได้ ruby 60 ruby กับ 10 การ์ดกาชา แล้วก็ 100 ขนนกรออะไรอ่ะ กดเลยดีกว่าจังหวะนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการปั้น Ranger ตัวนี้ แล้วก็หาเกียร์ที่ผมคิดว่าเป็นเซตที่ดีมากๆ ใส่ให้กับมันแล้วรีวิวกับทางบ้านได้ดูเลยละกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการตัดภาพไปอัพ Ranger ตัวนี้ ให้ตันก่อนเลยละกัน แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั้นมาซิลร่างชุดกบจนกลายเป็นร่าง HyperMAX เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ Ranger ตัวนี้ถ้าคลิปนี้มันเล่นดีเนี่ย มันจะกลายเป็นขวัญใจงบรถไถตัวใหม่ แต่ถ้ามันเล่นไม่ดีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแค่ Ranger ตัว P100 เอาไว้ฟาร์มธรรมดา ความสามารถแรกของมันนะ เป็นการเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30%หรือว่าการทำให้เพื่อนของเราเนี่ยติด skill ง่ายขึ้น แล้วส่วนความสามารถต่อไปเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 30%ก็คือการ heal รัวๆ แล้วความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้เป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูลดพลังโจมตีของศัตรูลง 40%ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูลงอีก 40%แล้วก็สร้างความเสียหายถึง 3,000%ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะ แม่งคือมันโจมตีทะลุ buff โล่ด้วยว่ะ Ranger ตัวนี้มันเลยแลดูแบบน่าสนใจมากๆอ่ะ แต่ว่า พลังโจมตีของมันเนี่ยเพียงแค่ 990,000 ผมตีไปว่าล้านหนึ่งละกันนะ พลังชีวิตเนี่ย2ล้าน โอ้โห2ล้านถ้วน คือแม่งโดนสะเก็ดระเบิดแม่งหายไปเลย Ranger ตัวนี้ แล้วระยะโจมตีเนี่ยสูงถึง 360 เท่ากับร่างหลักเลยนะ แต่ว่าแร่ธาตุของมันอ่ะเพียงแค่ 550 แร่ คือมันใช้แร่ธาตุถูกจัดๆไม่ว่านะ มันยังมีความสามารถในการสร้างร่างโคลนอีกก็คือถ้าเกิดเราเรียกมันออกมาเนี่ยมีโอกาสที่มันจะหลุดออกมา 2 ตัวโดยใช้แร่ธาตุเท่าเดิม แล้วส่วนความสามารถ 9 ดาวของ Ranger ตัวนี้เนี่ยยังมีความสามารถเฮือกสุดท้ายด้วย แต่ส่วนตัวคือผมมองว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำมันขึ้นเป็นร่าง 9 ดาวเว้ย มันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ มันเอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ test ให้ดูเลยละกันว่าสไตล์การเล่นของ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถเล่นได้แบบดุดันขนาดไหนถ้าผมใส่เกียร์ที่ผมคิดว่าสุดแล้วให้กับมันไปดูนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอดูฟอร์มการเล่นของ Ranger ตัวนี้เลยละกันว่ามันเนี่ยจะจ่าย skill ลึกเหมือนร่างหลักของมันหรือเปล่า โอ้โหแร่ธาตุ71 โคตรถูก ถูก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 มากอ่ะ คือแร่ธาตุแค่นี้เราปล่อยตัวไปเนี่ยเราแทบจะไม่มีคำว่าสะเทือนเกิดขึ้นเลยนะ แล้วส่วนการโจมตีของมันเนี่ยถ้าถามว่ามันลึกเท่าร่างหลักไหมร่างหลักเนี่ยมันโจมตี 999 จุดใช่ปะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้มันโจมตีไม่ลึกเข้าร่างหลักนะ ดูกันเห็นผลชัดเจนเลย คือมันโจมตีเนี่ยพอๆกับกินโทคิเลยนะ อันนี้พูดกันตามตรง ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ย test มันไม่ดีเองหรือเปล่า หรือว่ามันโจมตีสั้นเองนะ แต่ว่าด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีมากๆให้กับเราได้แน่นอนก็คือด่าน 412 เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะว่า Ranger ตัวนี้ถ้าเล่นในด่านนี้เนี่ยมันจะจ่าย skill ได้ลึกขนาดไหน มารอดูสำหรับทีมของใครที่ยังไม่มีคะแนนกบ 100 นะ ผมคิดว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆอ่ะคือยังไงก็ดีอ่ะ มันคุ้มค่าตั้งแต่ได้ตั๋วกาชากับขนนกแล้วอ่ะ แล้วก็ได้ ruby 60 ได้กรอบโปรไฟล์อีกได้ Ranger ตัวนี้ 2 ตัวอีก โอ้โห บันเทิงดิ งานนี้ โอเคครับ มันฟาร์มแรงไหม ผมบอกตามตรงแล้วมันพอ damage นี่คือใช้ได้เลยนะ damage ล้านหนึ่งผมก็ว่ามันเยอะแล้วนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้ โอเค เราสามารถเคลียร์ด่านนี้ได้แบบง่ายดายแต่ว่าด่านต่อไปเนี่ยมันเป็นด่านที่ผมชอบใช้เช็คความอึดของ Ranger เว้ย แล้ว Ranger ตัวเนี้ยเลือด 2 ล้าน เรามารอดูเลยละกันว่ามันเนี่ยจะจัดบอสด่านนี้ให้หลับ หรือว่ามันจะโดนบอสด่านนี้หวดกลับมาหลับนะ ถ้าใครที่ติดตามช่องKORNSUSของเรามายาวนานเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะว่าบอสด่านนี้เนี่ยมันโจมตีค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆ ถ้า Ranger ตัวไหนติ๋มเนี่ยนะ ส่วนมากจะโดนบอสด่านนี้สาไปเหลือตัวครึ่งเดียวแล้วโดนยิงตั้งแต่แบบกลาง map จนกลับไปหน้าบ้านตัวเองอะ่ะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยโอ้โห ผมว่าการฟาร์มของมันอะฟาร์มดีมากแล้วมันมาปุ๊บเป็นคะแนนกบ P100 อยู่แล้ว แล้ว Ranger แม่ง limited อีก ผมบอกตามตรงเลยว่าถ้าเกิดใครที่พอมีอะเยอะผมว่าต้องโดนว่ะ คือยังไงก็ต้องโดนอะมีมันอยู่ในการครอบครองยังไงก็อุ่นใจแน่นอนนะ ก็สำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้เนี่ย ผมขอให้คะแนนมัน 10 เต็ม 10 ไปเลยดีกว่าว่ะ ผมคิดว่าอันนี้ผมประเมินจากหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุความคุ้มค่า ความ rare ความเท่ ความ limited นะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers นะ หรือสำหรับใครที่อยากจะเติม Ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็ค ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่าระบบ iOS ก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 135,000 คนเปิดให้บริการ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะ แต่ว่าตัวที่ผมมองก็เป็นม้ามืดของเดือนนี้เนี่ยก็คือมาซิลนี่แหละ แต่ว่าเป็นร่าง original ของมัน ทางบ้านลองนึกภาพตามผม ในวันนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ติด meta เว้ย เพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันไม่มี combo เพิ่มแร่ไม่มี combo ตัดเกิด แต่อย่าลืมนะถ้ามันมี Ranger ที่มีความสามารถโคลนนิ่งพรรคพวกสัก 10 ตัวเนี่ย ผมคิดว่าอนาคตไม่ต้องถึง 10 หรอกเอาแค่ 4 เนี่ยก็เริ่มจะติด meta กันแล้ว ผมคิดว่าถ้า Ranger ที่มีความสามารถโทนนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ย ยังไง meta เกมก็เปลี่ยนไปแน่นอนนะ แล้วมันมีความสามารถในการต่อต้านการถูกหยุด 5 วิ คือไม่มี Ranger ตัวไหนแม่งหยุดมันได้นอกจาก combo เพิ่มแร่ 1,000 คือมีหลายคนเนี่ยมองโบ collabo ในรอบนี้นะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นจุดตั้งต้นของ meta ความสามารถใหม่ๆเว้ย โอเคครับ แล้วอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมคิดเลยนะว่า ยังไง Ranger พวกเมกุมินและก็ลูเดียสเนี่ยจะได้รับความนิยมน้อยลง เพราะความสามารถการหยุดการสร้าง Ranger 5 วิเนี่ยมันยังไงก็ต้องเก่งน้อยลงแน่นอนนะ โอเคครับ เกมต่อไปที่ผมจะต้องไปต่อสู้ด้วยก็เป็นทางด้านเลเวล Legend 95 โอ้โห ทั้งตัวทั้งเกียร์เนี่ย ผมประเมินจากสายตาผมแล้วนะแม่งแลดูแบบเหมือนเขานำผมยังไงไม่รู้เหมือนกันเกมนี้เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าผมเนี่ยจะสามารถต่อกรเขาได้หรือเปล่า คือเกมเนี้ยยังไงเราก็ต้องอัดบ้านนะ อัดบ้านคือต้นเกมเนี่ยถ้าผมทำได้ดีมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งเป็นผลดีต่อชัยชนะในเกมนี้แน่นอน โอเค ผมฝากโคนี่สล็อตด้วยนะให้แบกทีมผมโอ้ย คือ Ranger ของเราเนี่ยแลดูตามเขาก็จริงแต่ว่าเรากดใช้ item ตอนต้นเกมไปเยอะ คือเราไม่ต้องกัก item เลยนะ meta ของในตอนนี้ใครเริ่มเกมมาใครกดแช่แข็งลูกไฟได้ก่อนอะ แทบจะมีโอกาสชนะที่สูงกว่า 65% ไปแล้วอะที่เหลือคือเราปล่อย Ranger อย่างง่อยก็พอแล้วแล้วก็กด combo ปกป้องทีมเราจาก skill ของทีมเขาก็พอนะ ถ้าเกิดเขาใช้พัดให้ร้อย Ranger เราเนี่ยกลับมาติดหน้าบ้านให้หมดก่อน แล้วค่อยกดพัดกลับ หรือถ้าเกิดเขากดแช่แข็งเนี่ย ให้เรานับ 1 2 ประมาณ 2 วินะแล้วกดโล่กลับปุ๊บ พอน้ำแข็งเขาหมดเนี่ย Ranger เราก็ยังคุมโล่อยู่มันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ โอเคครับ ในเกมนี้เราเจอกับเลเวล Legend 47 เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าในเกมนี้ โอ้โหผมปล่อยตัวง่อยว่ะ เอาดีๆนะเว้ยเกมเนี้ย ลูกแข็งแช่แข็งลูกไฟ โอเค เติม damage ให้กับทีม bot เขา IQ เกิน 300 ว่ะ เกมนี้ตึงมือแล้วไงเพื่อน เอาดีๆนะเว้ย อย่าแพ้ไอ้กรมันเสียไม่ได้ แล้วในเกมนี้เลเวล Legend 74 กำลังจะโดนผมเล่นงาน โอ้โห Ranger เอาเรียบร้อยเละเป็นหนอนมันแรงดิ เกมนี้เราก็สามารถเอาชัยชนะจากเลเวล Legend 74 ไปได้อีก 1 เกมนะ โอเคครับ ก็สำหรับทางด้านคลิปนี้เนี่ย เล่นกันแบบพอหอมปากหอมคอกับการรีวิว Ranger ตัวใหม่ แต่ว่าในอนาคตเนี่ย ID ของผมยังจะต้องเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน เดี๋ยวรอดูการเติบโตได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกัน